สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 27 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นฮั่งเส็งเช้า 3 กับ 6 5 กับ 8 นะคะ 30 31 35 36 38 39 80 81 83 85 86 88 365 648 886 286 155 355 เนาะ จับคู่ก็3663 3553 3883 6886 เราจับ3กับ8ให้เด้อ3กับ6 5กับ8แต่เราจับ3กับ8ให้นะ ต่อไปบ่าย8กับ1 7กับ0 80 81 82 84 86 88 70 71 73 74 75 76 78นะคะ110 815 014 084 714เนาะ จับคู่กับ80 08 81 18 10 01 70 07เนาะ สำหรับบ่ายที่เราลงไว้ปกติ มันไปเข้า VIP 3ตัวตรงๆเลยเด้อนี่ของวันที่26นี่เนาะ อันนี้ก็จับคู่ซื้อ VIP ได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ ใกล้จะปีใหม่เนาะมันช่วงเทศกาลเยอะ บางตลาดหุ้นก็ปิดเนาะฮั่งเส็งเขาก็ปิด ไม่รู้เขาจะเปิดอีกหรือเปล่าเนาะมันใกล้จะปีใหม่แล้วเด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ เฮงๆปังๆเนาะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ